กยท.ปิดจ็อบประกันรายได้ยางพาราเฟสสาม ใช้งบเพียง สองจุดสองเก้า พันล้าน รับอานิสงส์ราคายางพุ่ง ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ชาวไร่ชาวนา กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร กับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยนะครับ นายณกร ตันกะวิรพัฒน์ ผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.เปิดเผยว่า แม้ปัจจุบันราคายางพาราจะปรับตัวสูงขึ้นแล้ว โดยราคาน้ำยางสดอยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ บาท ปรับเพิ่ม ศูนย์จุดสามศูนย์ บาท ยางก้อนถ้วย ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ บาท ราคาคงที่ ยางแผ่นดิบ หกสิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า บาท ปรับเพิ่ม หนึ่งจุดแปดหนึ่ง บาท ยางแผ่นดิบรมควัน เจ็ดสิบสองจุดเก้าห้า บาท ปรับเพิ่ม หนึ่ง บาท แต่โครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยาง ยังเป็นโครงการที่สำคัญ และถือเป็นการช่วยเหลือเกษตรกร โดยใช้มาตรการทางอ้อม ซึ่งเป็นแนวทางการให้ความช่วยเหลือให้มีรายได้สม่ำเสมอ ในภาวะวิกฤตจากการระบาดของโควิด สิบเก้า โดยการดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยาง ซึ่งจะสามารถช่วยเหลือเกษตรกร ในกรณีที่รายได้ของเกษตรกร ลดลง จากรายได้ที่คาดว่าเกษตรกรจะได้รับ และลดผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของเกษตรกร นายณกรกล่าวอีกว่า กยท.จึงได้จัดทำโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยาง ระยะที่หนึ่งถึงสาม ระยะเวลาโครงการตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกันราคายาง สาม ชนิด ดังนี้ ยางแผ่นดิบคุณภาพดี หกสิบ บาท ต่อกิโลกรัม น้ำยางสด ดี อาร์ ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม และยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ซึ่งปัจจุบันสิ้นสุดระยะเวลาการประกันรายได้แล้ว โดยการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สามยังอยู่ในช่วงเวลาจ่ายเงินประกันราคา หรือตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งบประมาณ หนึ่งหมื่นหกสิบห้า ล้านบาท ผลการจ่ายเงินให้เกษตรกร หก งวด ทั้งสิ้น หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ราย เป็นเงินจำนวน สองพันสองร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท ซึ่งถือว่าใช้งบประมาณน้อยกว่าระยะที่หนึ่งและสอง เนื่องจากความต้องการที่มีมากขึ้น เป็นผลให้ช่วงต้นปีที่ผ่านมา ราคายางพาราเริ่มฟื้นกลับมา และสูงกว่าราคาที่ภาครัฐประกันรายได้ ในงวดที่ห้าและหกของระยะที่สาม จึงไม่มีการจ่ายเงินประกันรายได้ให้กับเกษตรกรในงวดดังกล่าว แม้ราคายางพาราจะเริ่มกลับมามีราคาดีมากขึ้นแล้ว แต่การประกันรายได้พืชเกษตรก็ยังต้องมีต่อไป เพื่อเป็นการช่วยเหลือเกษตรกร และเป็นการช่วยให้เสถียรภาพราคายางพาราในประเทศ เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นอีกด้วย นายณกรกล่าว นายณกรกล่าวอีกว่าสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่หนึ่งเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีงบประมาณ สองหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท ผลการจ่ายเงินให้เกษตรกรทั้งสิ้น หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบสาม ราย จำนวนเงิน สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท ส่วนโครงการประกันรายได้เกษตรกรระยะที่สอง เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลการจ่ายเงินให้แก่เกษตรกรงบประมาณ หนึ่งหมื่นสี่สิบสอง ล้านบาท ทั้งสิ้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันเก้าร้อยสอง ราย จำนวนเงิน เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบสาม ล้านบาทครับ ก็สรุปได้ว่านะครับ โครงการประกันรายได้ยางพาราเฟสที่สามนะครับ ก็ได้สิ้นสุดระยะเวลาของโครงการไปแล้วนะครับ แต่สำหรับการโอนเงินให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางที่ยังไม่ได้นะครับ ทางกยท.
จะมีการโอนให้จนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ขอแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับ ใครที่ยังไม่ได้รับเงินประกันรายได้ยางพารานะครับ ทางกยทก็ยังคงมีการโอนเงินให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ยังตกค้างอยู่นะครับ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา และท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันนะครับ และถ้าหากกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ ก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจเสมอมาสำหรับคลิปนี้กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดี พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ